เอาเหตุผลสำคัญที่เราต้องเอ็กซเรย์ก่อนจัดฟันมาให้ดูอีกแล้วนะคะ เคสนี้จริงๆอ่ะส่งมาจากคุณหมอฟันปลอมที่ร้านนะคะ เพราะว่าเขาไม่สามารถใส่ฟันปลอมบนได้ ฟันล่างมันกระแทกเหงือกแบบนี้นะคะ ก็เลยจะจัดฟันข้างล่างกับข้างบนเพื่อให้การสบฟันดีขึ้นเพื่อที่จะใส่ฟันปลอมได้เนาะ แต่พอเอ็กซเรย์แล้วปรากฏว่าเจอถุงน้ำแบบนี้ค่อนข้างใหญ่ค่ะ คือถ้าไม่เอ็กซเรย์เนี่ยก็จะจัดฟันปกติพอข้างบนฟันของเขาอะค่ะ ดูไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าติดเครื่องมือจัดฟันไปโดยที่ไม่ได้เอาซิสอันนี้ออกนะคะ ก็มีโอกาสที่ฟันทุกซี่บริเวณที่อยู่ใกล้ซิสอะค่ะ จะโยกแล้วก็จะต้องถอนออก แต่ว่าเคสนี้เราเห็นก่อนเนาะ ก็เลยส่งปรึกษาคุณหมอสันที่ร้านนะคะ เป็นอาจารย์หมอ แกก็บอกว่าโอเคมันมีฟันตายซี่หนึ่งคือซี่นี้ ถอนออกแล้วควักซิสตรงนี้ออกอะค่ะ แล้วรอให้กระดูกเกิดขึ้นมา ตอนนี้ก็คือกระดูกเกิดขึ้นมาค่อนข้างเต็มแล้ว อันนี้น่าจะประมาณ หก เดือนค่ะ ถึงเราจะเริ่มจัดฟันได้ เพราะว่าต้องรอให้ร่างกายเราซ่อมแซมให้กระดูกขึ้นมาเต็มก่อนค่ะ ถึงจะเริ่มจัดฟันได้ลดความเสี่ยงของการสูญเสียฟันบริเวณนี้ไปเนาะ ซึ่งการรักษาจัดฟันจะวางแผนให้ดีได้เนี่ยยังไงก็จะต้องพึ่งเอ็กซเรย์ค่ะ ไม่งั้นเจ้าถุงน้ำเนี่ยเราก็จะไม่เห็นนั่นเอง และก็เช่นเดิมนะ ถ้าอยากมาปรึกษาจัดฟันที่ทูธลักษ์ก็สามารถมาได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ สาขาขอนแก่นจะอยู่ปากซอยแปด สาขากรุงเทพนนท์อยู่ติด เอ็ม อาร์ ที แยกติวานนท์ทางออกสาม แนะนำทำนัดกับน้อยแอดมินก่อนนะ ในช่องทาง TikTok ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในช่องทางอื่นๆนัทจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ทูธลักษ์กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ